การเมืองในปากีสถานเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะไม่มีเสถียรภาพ มันมีความขัดแย้งภายในอยู่นะก็ก็เชื่อมโยงกับจีน จีนเองก็มาทำท่าเรือก็เป็นหนี้จีนเยอะเหมือนกันแหละ อินเดียก็ไม่ค่อย happy เพราะอินเดียไม่ happy กับจีน แต่ปากีสถานก็ต้องหาที่พึ่งพา เพราะเดิมเนี่ยปากีสถานเนี่ยสหรัฐเป็นคนสนับสนุนนะครับ มันไม่ใช่จีนนะ
อืม
ตอนนั้นน่ะสนับสนุนปากีสถานแล้วรัสเซียเนี่ยสนับสนุนอินเดีย
อืม อืม
แต่ตอนนี้มันเริ่มเริ่มสลับกันไปสลับกันมาคำว่าปากีสถานแปลว่าดินแดนอันบริสุทธิ์แต่มันไม่บริสุทธิ์เลยอ่ะการเมืองก็สกปรกแล้วทหารก็ยังมีอำนาจนะยังมีบทบาทอยู่
อืม <chuckles>
มันคงล้มลุกคลุกคลานอย่างเงี้ยแล้วโดยเฉพาะอย่างที่ผมเรียนแต่ต้นว่ามันเป็นศูนย์กลางจารกรรมที่ใหญ่เกือบที่สุดในโลกนะในภูมิภาคนี้เนี่ยมันก็จะคอยทำให้การเมืองในปากีสถานเนี่ยไม่สงบหรอกเพราะถ้าสงบเนี่ยไอ้พวกจารกรรมเหล่านี้มันไปทำงานฟรีๆในประเทศนั้นเหล่านั้นไม่ได้หรอกใช่ไหมก็ต้องถูกกวาดล้างต้องเก็บเกี่ยว
ครับ ครับ ไอ้จริงปากีสถานเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะ ในความเห็นผมนะครับ รู้สึกว่าเป็นประเทศที่แตกแยกมากมาย แล้วก็เป็นประเทศที่ไม่ค่อย
อืม
ไม่ค่อยมีความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจเท่าไร คือเป็นประเทศยากจนอะพูดง่าย ๆ เทียบกับอินเดียแล้ว
อืม
ผมว่าอินเดียเป็นประเทศที่ใหญ่กว่าเยอะเลย มีประชากร พันสี่ร้อย ล้านคนเนี่ย ใหญ่กว่าเป็น สิบเท่าเลย
ถูกถูก
เหมือนจีนกับญี่ปุ่น
ยากกว่า
อย่างเงี้ย เออ แต่ว่า
อืม
สิ่งที่ปากีสถานขาดแคลนมาก ก็คือว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับเศรษฐกิจไม่ดีทหารก็ไม่น่าจะสู้ได้
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ ที่เป็นไปได้คือจีนเนี่ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในลักษณะของการให้ความสนับสนุนด้านเศรษฐกิจ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันลุกลามไปหมดเลย
อืม
ในความเห็นของอาจารย์นะคิดว่า
อืม อืม
สถานการณ์ตอนนี้ อืม ปากีสถานควรจะทำตัวยังไงถึงจะทำให้อยู่รอดได้ แล้วก็มีโอกาสที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับอินเดียได้ หรือว่าปากีสถานไม่สนใจเลย เอา ลุยอย่างเดียว เอาจีนมาช่วย
อืม
เอารัสเซียมาช่วย อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
คือถ้าจะพูดกันอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยนะการเมืองในปากีสถานเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะไม่มีเสถียรภาพ
อืม
มันมีความขัดแย้งภายในอยู่นะ
อืม
อย่างเช่นกรณีท่านอิมรอนข่านอย่างเงี้ย
อืม
กับกลุ่มพวกชารีฟนะครับกลุ่มเนี้ยก็มีความขัดแย้งและตัวประธานาธิบดีของปากีสถานเนี่ยก็ปรากฏว่าเป็นชาวบารูชิสซึ่งชาวบารูชิสเนี่ยบารูชเนี่ยก็ต้องการแยกดินแดนเป็นอิสระด้วยครับผมมันยังไงกันล่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันก็ปั่นป่วนไปหมดแต่ในอินเดียนี่ก็ใช่ว่าจะสงบราบเรียบนะเอ่อมีชาวซิกมีการเคลื่อนไหวจะแยกซิกเป็นอิสระด้วยเป็นดินแดนอิสระเออแต่มาซึ่งอินเดียส่งคนไปจัดการไปฆ่าที่แคนาดาไงแล้วแคนาดาก็โกรธแล้วตัดสัมพันธ์ใช่ไหมตัดสัมพันธ์กับอินเดียเพราะงั้นมันมันก็ไม่ใช่จะเรียบร้อยแล้วในอินเดียเองเนี่ยก็มีความขัดแย้งทั้งเรื่องชาติพันธุ์นะครับเพราะมีชนเผ่าก็เยอะนะภาษาก็เยอะแล้วเรื่องศาสนาโดยเฉพาะโมดีเนี่ยใช้ศาสนานิยมอ่ะคือฮินดูสุดโต่งมันก็แอนตี้มุสลิมแต่มุสลิมในอินเดียก็มีประมาณสองร้อยกว่าล้านนะไม่ใช่น้อยนะ
อืม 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 ใช่ ใช่ ครับ อืม <chuckles> อ๋อ อ๋อ อืม อืม โอ้โฮ เยอะ
ใช่ไหมเยอะเพราะงั้นเนี่ยมันมันจะให้ราบเรียบเนี่ยยากแต่ว่า
ครับ
เสถียรภาพทางการเมืองในอินเดียเนี่ยมันดีกว่าในปากีสถานต้องพูดอย่างนี้แล้วฐานะทางเศรษฐกิจก็ต้องยอมรับว่าอินเดียดีกว่านะครับถึงแม้ว่าการกระจายรายได้จะแย่มากเพราะว่ามันมีคนมันมีอะไรเลยว่านรกกับสวรรค์อยู่ด้วยกันอ่ะ
อ๋อๆ ครับ อืม <laughs> จริง
ใช่ไหมคือคือคนรวยก็รวยมีจานทองคำกินข้าวอ่ะแต่คนจนเนี่ยแม้แต่ที่อยู่มุดหัวนอนยังไม่มีอาหารแต่ละมื้อไม่มีนะครับ
จริง เออ เออ ๆ เออ เออ
มันก็ลำบากปากีสถานอาจจะไม่ไม่แตกต่างมากขนาดนั้นในเรื่องของการกระจายรายได้นะแต่ว่าเสถียรภาพมันมีหลายเผ่าพันธุ์อย่างที่ที่คุณธนีพูดละ
ครับ อืมอืม
เพราะงั้นตอนเนี้ยที่ตั้งของปากีสถานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันเพราะปากีสถานมีพื้นที่ติดกับจีนเนาะโดยเฉพาะติดกับแคว้นซินเจียง
ครับ
แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือนะครับอย่างอย่างโคลาโคลัมเนี่ยทางทางสายเนี่ยจะเป็นทางยุทธศาสตร์ก็ก็เชื่อมโยงกับจีนจีนเองก็มาทำท่าเรือก็เป็นหนี้จีนเยอะเหมือนกันแหละท่าเรือน้ำลึก
ใช่ อืม ใช่ อะฮะ ท่าเรือกวาดา
อ่ากว่าดาเพราะงั้นเนี่ยอินเดียก็ไม่ค่อย
อือฮึ
happy เพราะอินเดียไม่ happy กับจีนใช่ไหมมีความความแตกต่างอยู่แต่ปากีสถานก็ต้องหาที่พึ่งพาเพราะเดิมเนี่ยปากีสถานเนี่ยสหรัฐเป็นคนสนับสนุนนะครับมันไม่ใช่จีนนะตอนนั้นน่ะสนับสนุนปากีสถานแล้วรัสเซียเนี่ยสนับสนุนอินเดียแต่ตอนนี้มันเริ่มเริ่มสลับกันไปสลับกันมา
ใช่ อืม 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 <chuckles>
ปากีสถานก็ต้องหาที่เกาะก็ไปเกาะกับจีน
อืมอืม
ใช่ไหมเพื่อเพื่อคานกับอินเดียเพราะว่าจีนก็เป็นประเทศใหญ่ใช่ไหมจีนก็คงไม่ปล่อยปากีสถานให้หลุดมือไปอ่ะจากการเป็นพันธมิตรและพื้นที่มันอ่ะเชื่อมโยงไงกับทั้งจีนแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงถึงประเทศอื่นๆอ่าอิหร่านด้วยนะก็ติดอิหร่านและยังติดอัฟกานิสถานนั่นก็เป็นจุดสำคัญเพราะอัฟกานิสถานนี่คือศูนย์รวมที่มันจะกระจายไปยังกลุ่มที่เรียกว่ายูเรสยูโรเชียนะครับด้วย
อืม อืม เออ อิหร่านนะ เออ อืม ใช่ๆ
อ่าเพราะงั้นมันก็เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่มหาอำนาจมาเล่นกันแต่คนซวยคือคนปากีสถาน เพราะว่าเพราะว่าถูกแทรกแซงแล้วเวลานี้จริงๆอย่างที่ผมกล่าวอ่ะศูนย์อาชญากรรมนะที่ใหญ่ที่สุดในพื้นพื้นที่นี้เนี่ยก็คือที่ปากีสถานเนี่ยแหละครับเพราะทั้งซี
<chuckles> ครับ อะฮะ
ไอ เอ ทั้ง เอ็ม ไอ ซิก ทั้งมอสซาดมอสซาดเองอยู่ตั้งไกลก็ยังเข้ามาเกี่ยวข้องเลยอ่าแล้ว
ครับ ครับ ครับ
มอสซาดเนี่ยก็อาศัยเป็นส่วนหนึ่งที่เข้าไปสนับสนุนกองกำลังที่จะไปตีไทยครัวอิหร่านก็คือผ่านทางแคว้นบาลูชีสนั่นเองนะต้องบอกจริงๆว่ามันฝุ่นตลบมันมั่วไปหมด
อืม อืม อืม
นะครับแล้วยากจะหาความสงบสันติเพราะว่าสงครามเนี่ยจริงๆมันเกิดจากความเห็นแก่ตัวและความโลภของมนุษย์อ่ะมันไม่รู้จักพอนะมันถึงได้เกิดเรื่องเกิดราวมาโดยตลอดแล้วเราจะทำให้มนุษย์มันหายความโลภหายความเห็นแก่ตัวได้ยังไงมันยากใช่ไหมมีศาสนามันก็ไม่เอาอ่ะมันก็เอาแขวนไว้บนหิ้งอ่ะใช่ไหม
อืม ใช่ ใช่ ยาก ยาก <chuckles> ไม่นับถือจริงอะ
มันมัน
เอาทำแต่ว่าเอามากราบไหว้
ใช่
แต่ว่าไม่ทำปฏิบัติเลย
มีคัมภีร์มันก็ไว้ในตู้อ่ะใช่ไหม
<chuckles>
มันก็ไม่ใช่นี่รวมทุกศาสนาเลยแหละถ้าจะว่ากันจริงๆเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ความเสื่อมของมนุษย์เนี่ยมันก็เลยมองได้ว่ามันมันก็จะทำความวิบัติมาสู่สู่โลกแหละใช่ไหมมันก็
ครับ ครับ
จะเรียกว่าถ้าจะเอาทางพุทธก็บอกว่ากัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมก็คุณเห็นแก่ตัวคุณโลภคุณต้องการเข่นฆ่ากันก็นี่แหละมันก็จะได้รับผลนะแล้วก็จะจะเดือดร้อนกันไปทั่วล้มตายกันไปทั่วผมน่ะไม่อยากให้มันเกิดเลยแต่ว่าผมมองแล้วว่ามันหนีไม่พ้นนะที่จะต้องเกิดสงครามและสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยไม่นานหรอก
ครับ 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 อืม ครับ ครับ อืม
ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าสงครามเนี่ยอย่างที่บอกมันมีหลายรูปแบบนะคุณธานีเนาะ
อืม
หลายรูปแบบเพราะงั้นเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นไฮบริดมามีทั้งสงครามข้อมูลข่าวสารสงครามไซเบอร์นะครับ
อืม อืม อืม
สงครามทางเศรษฐกิจสงครามการเมืองและสงครามกายภาพ
อืม เอ่อ อาจารย์ครับ อยากให้อาจารย์สรุปสุดท้ายนิดหนึ่งครับ ในเรื่องของปากีสถานนะครับ ผม ผมมองว่าอย่างงี้ครับอาจารย์ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่ปากีสถานเป็นปัญหามากมายอย่างเงี้ย คือว่าเขามีชนชั้น ชนกลุ่มน้อย ห้า กลุ่ม แล้วก็มีเสถียรภาพทางการเมืองที่ไม่ดีนะครับ แล้วไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยอเมริกาไปทำ ทำเลวไว้เยอะ คือไปทำให้ปากีสถานเนี่ยมันเละเทะไปหมดเลย โดยเฉพาะบาลูจิสถานน่ะ โดยเฉพาะอัฟกานิสถานน่ะ ที่มีชาวบาลูจิสเนี่ยอยู่เยอะมาก แล้วก็มีปากีสถานก็มีอยู่เยอะมาก แล้วไปก่อสงครามแล้วทำให้เขาขัดแย้งกันน่ะ อาจารย์คิดว่าในอนาคตเนี่ยปากีสถานเนี่ยมันน่าจะ น่าจะเป็นประเทศที่ failed state หรือเปล่า หรือว่าจะทำให้มีปัญหากับอัฟกานิสถาน ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอิหร่านอะไร มันจะปนเปไปด้วยหรือเปล่าครับในสถานการณ์แบบเนี้ย
ผมผมมองค่อนข้างในแง่ร้ายเนาะผมว่าโอกาสคำว่าปากีสถานแปลว่าดินแดนอันบริสุทธิ์แต่เนื่องจากมันไม่แต่มันไม่บริสุทธิ์เลยอ่ะ
ใช่ๆ มันมี ห้า กลุ่ม
มันปนเปื้อนเออมันปนเปื้อนไปหมดแล้วก็การเมืองก็สกปรกนะครับแล้วทหารก็ยังมีอำนาจนะยังมีบทบาทอยู่นะครับเพราะงั้นเนี่ยมันคงล้มลุกคลุกคลานอย่างเงี้ยแล้วโดยเฉพาะอย่างที่ผมเรียนแต่ต้นว่ามันเป็นศูนย์กลางจารกรรมที่ใหญ่จะเรียกว่าใหญ่เกือบที่สุดในโลกนะในภูมิภาคนี้เนี่ยซึ่งมันกดทับอยู่เนี่ยมันก็จะคอยทำให้การเมืองในปากีสถานเนี่ยไม่สงบหรอกเพราะถ้าสงบเนี่ยไอ้พวกจารกรรมเหล่านี้มันไปทำงานฟรีๆในประเทศนั้นเหล่านั้นไม่ได้หรอกใช่ไหมก็ต้องถูกกวาดล้างต้องเก็บเกี่ยวเพราะงั้นโอกาสที่ปากีสถานจะสงบเนี่ยยากและรวมทั้งปัญหาเศรษฐกิจที่กดทับลงมาเนี่ยมันทำให้ประชาชนยิ่งเดือดร้อนยิ่งยากแค้นมากขึ้นนอกจากการเมืองไม่บริสุทธิ์แล้วเนี่ยคนรวยก็ได้โอกาสแล้วก็ตักตวงนะ
<chuckles> ครับ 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 อืม อืม
คอร์รัปชันกันไปอะไรกันไปปัญหาคอร์รัปชันก็สูงนะในปากีสถานเพราะงั้นยากผมว่ายากนะถึงแม้ว่าปัญหาในเรื่องชนเผ่าเนี่ยอาจจะไม่ได้ซับซ้อนเท่าอินเดียใช่ไหม
อืม อืม อืม
แต่มันก็เป็นตัวป่วนได้ทั้งนั้น
อืม
นะครับซึ่งยากที่จะจะจะสงบความจริงปากีสถานควรจะเจริญมากกว่านี้ถ้าอิมรานข่านเป็นเป็นประธานาธิบดีเนาะ
ใช่ ๆ ๆๆเป็นคนเก่งครับ
อ่าแต่ว่าแต่ว่าก็เป็นคนเก่งแล้วก็โดนโดนคว่ำ
โดน อา
โดนยึดอำนาจโดนปฏิวัติโดยกฎหมายอะเนาะจะจะเรียกว่าอย่างนั้น
ใช่ ใช่ๆเหมือนเมืองไทยเลยครับ
เพราะว่าเขาไปขัด
ปากีสถานไม่ต่างกับเมืองไทยเลยครับ
<chuckles>
เดี๋ยวก็ปฏิวัติ เดี๋ยวก็ยึดอะไร อะไรศาลรัฐธรรมนูญ อะไรยกมืออะไร เออ ไปกันว่าว่ากันไป
นะครับ ครับนั่นแหละครับทั้งทั้งที่อิมรอนข่านเนี่ยก็เป็นนักฮอกกี้นะเป็นดาราฮอกกี้ใช่ไหมแต่ว่าเขา
ครับ เออดัง ดัง
เขามีอุดมการณ์มีความคิดอ่ะผมเคยถามคนปากีสถานคือถามทหารนะเนาะว่าเอ๊ะทำไมอิมรอนข่านนี่ทำไมมีปัญหายังไงเขาบอกว่าอิมรอนข่านเนี่ยทำตัวผิดคือนึกว่าเป็นดาราคนต้องไปหาความจริงอิมรอนต้องไปหาประชาชนมันฟังแล้วผมว่ามันไม่มีเหตุผลอะ <chuckles> ที่เขาพูดอะ
ครับ ครับ ไม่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  ไม่ ไม่ถึงขนาดนั้น <laughs>
ไม่มีเหตุผล <chuckles> ไม่ใช่หรอกใช่ไหมเพราะว่า
ไม่ใช่สาเหตุ สาเหตุมันเยอะกว่านั้น
เออ มันเยอะกว่านั้นเออ
<chuckles> ครับ <chuckles> แค่นั้นจะไปทำให้คนมันตกได้ไง
<chuckles> อ่า
เออ เขา
ใช่ใช่
เขามีเหตุผลที่จะเป็น สส จะเป็นนายกรัฐมนตรี เขาก็ต้องมีวิธีการของเขาแหละนะครับ
ใช่แล้วก็หาเรื่องจับเขาติดคุกอะถามว่าไอ้คดีอย่างเงี้ยเรื่องเรื่องเงินเรื่องทองอะไรเนี่ยมีทุกคนอะจับไปสิประธานาธิบดีคนปัจจุบันหรือนายกปัจจุบันเนี่ยเกี่ยวข้องไหมก็เกี่ยวข้องกับเรื่อง
ใช่ ๆ ใช่ๆ อืมโอ้ยิ่งหนักเลย
เออ
<chuckles>
ใช่ไหมเราพูดกันอย่างอย่างอย่างตรงไปตรงมาเนาะแต่ว่า
ม การเมืองเขาก็เหมือนเมืองไทยครับ หลัก หลักการเดียวกันเลย
ก็ ก็จริงมันน่าจะสะท้อนภาพอย่างนั้นเพราะงั้นมันน่าจะน่าจะตอบคำถามได้ไหมว่าเออปากีสถานไม่สงบแล้วเนี่ยเมืองไทยจะสงบได้หรือไม่เนี่ย
อืม ครับ ใช่ ๆ ๆ อาจารย์อาจารย์ก็คงทราบอยู่ว่าการเมืองไทยก็คงมีปัญหาต่อไป
อืมต้องไปดู
เราก็ เราก็ติดตามนะครับว่า
อ่ามีแน่
ว่าปากีสถานกับอินเดียจะรบกันหรือเปล่า
ครับ
หรือว่าจะเจรจาสงบศึกกันได้ ก็อีกไม่กี่วันนี้ก็คงจะมีข่าวเพิ่มเติม แล้วเดี๋ยวได้เรียนเชิญอาจารย์มาวิเคราะห์ตอนที่มัน มัน สถานการณ์มันลุกลาม
มัน
เพราะตอนนี้ยังเงียบ ๆอยู่
ใช่
แต่นี่เขาจ่อกันแล้วครับจ่อกันทั้งเรือบรรทุกเครื่องบิน
ใช่ครับแต่
จ่อทั้งทหาร ตำรวจ ชายแดน ถ้ามัน มันพลาดนิดหนึ่งก็รบกันเลยนะครับ
ใช่ ใช่ไอ้โดยเฉพาะที่สำคัญคือนิวเคลียร์ถ้างัดนิวเคลียร์ขึ้นมาใช้แล้วก็ไม่ต้องพูดแล้ว
ครับ ครับ
จบ
ก็มีโอกาสเกิดสูงที่สุดในโลกครับ สงครามนิวเคลียร์ในโลกเนี้ย ที่จะเกิดก็เกิดที่นี่ใช่ไหมครับอาจารย์
อืม ใช่ใช่ใช่เพราะมันมีทั้งคู่ <chuckles> มัน
<chuckles> ที่อื่นเขายังบอกโอ้ยูเครน
มันมีทั้ง
รัสเซียไม่มีใช่ไหมครับ แต่ที่นี่มีแน่
ใช่
ๆ <chuckles> ก็วันนี้ก็กราบขอบพระคุณอาจารย์มากครับ เดี๋ยวจะเรียนเชิญอาจารย์มาเร็ว ๆนี้อีกครั้งหนึ่ง
โอเค
มาคุยกันต่อนะครับโดยเฉพาะสงครามเชื้อโรค
โอเคครับ
ถ้าอาจารย์ เดี๋ยวเที่ยวหน้ามีมา มาคุยกันละเอียดนิดหนึ่งนะครับ วันนี้เวลาน้อยนะครับ
ดีครับดีครับคือคืออยากจะกระตุ้นอ่ะผมไม่ผมไม่อยากสร้างความตื่นตระหนกให้คนไทยอะนะแต่อยากจะกระตุ้นว่าเฮ้ยคุณต้องขึ้นมาเรียกร้องสิทธินะ
มีโอกาสจะเรียนเชิญอาจารย์ ครับ ครับ ครับ
เพราะคุณคือเจ้าทุกข์คุณคือเจ้าทุกข์ใช่ไหมคุณคือผู้เสียหายเวลานี้คุณถูกฉีดไอไอ
ครับ ครับ
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เข้าไปเนี่ย
ครับ
มันจะเกิดอะไรขึ้นคุณไม่รู้เลยนะไอ้ที่รอดก็รอดไปไอ้ที่ที่ตายไปแล้วก็ตายไปเนี่ยความเป็นธรรมมันอยู่ตรงไหนอะใช่ไหม
ครับ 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 ครับ
ถ้าเขาตายเพราะเหตุนี้เนี่ยรัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบต้องเยียวยาเขาสิใช่ไหม
ครับ ครับ
อืม ต้องพิสูจน์กันให้ได้อืม
ครับ ได้ครับ กราบขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ โอเคครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร